ตราบใดที่เราไม่ใช่เป็นคนประเภทหักหลังเพื่อนคุยกับเพื่อนก็แอบบันทึกเสียงนะคุยไลน์ก็แคปไลน์มาแล้วก็ไปนั่งแถลงข่าวแจ้งความจับเพื่อน นะไอ้คนประเภทสกปรกอย่างนี้นะผมไม่คบด้วย นะครับนะ สกปรก นะผมเห็นน้องต้นอ้อโดนแล้วผมสงสารมันเลย นะใครต่อใครแม่งกระโดดโจรหนีหมดเหลือที่พี่เดเนี่ยออกมาอุ้มเลย แทงสวนเลย นะใครเป็นเพื่อนผมเนี่ยผมก็ดูแลเต็มที่ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าทำดำเป็นขาวนะดูแลอะไรที่คิดว่า จะปกป้องเพื่อนฝูงได้เนี่ยผมแม่งเต็มที่เลยปกป้องน้องนี่เต็มที่เพราะผมแม่งเป็นคนอย่างนั้นนะไปที่ไหนก็ไปไง นะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ผมไม่เคยถูกดำเนินคดีอะไรหรอก นะครับสบายๆนะครับเราเป็นคนที่ชัดเจน นะมีพวกมีพ้องชัดเจนนะฮะนะครับนะแล้วก็คบเพื่อนฝูงไอ้ประเภทหักหลังเพื่อนนี่ผมไม่เอาเลยเพราะอะไรถ้ามันหักหลังเพื่อนหักหลังเราวันหน้าแม่งหักหลังคนอื่นใครไปคบมันมันก็หักหลังอีกเพราะอะไรเป็นสันดาน สันดานคนหักหลังเพื่อนเนี่ยนะอย่างดูต้นอ้อเนี่ยมันเป็นบทเรียนเลยนะครับเราคุยกันเรื่องอะไรต่างๆที่แม่งผิดกฎหมายบ้างสีเทาบ้างอะไรต่างคุยกันส่วนตัวแม่งก็ไปแฉซะเล่นงานซะ ทั้งๆที่บางครั้งเพื่อนเราแม่งก็ร่วมกระทำความผิดกับเราแต่แม่งก็ไป เลือกที่จะโจมตีเราแบบนี้อย่างคดีต้นอ้อเนี่ยเป็นบทเรียน นะว่าการคบคบคนอย่าไปคบคนที่หักหลังเรา คนหักหลังเรามันก็หักหลังคนอื่นนะ นะสมมติว่ามีคนมาหักหลังเพื่อนแล้วก็มาหาผมอย่างนี้ผมก็ไม่เอาหรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะมึงยังหักหลังคนอื่นเลยแล้วมันมาหากู นะมันก็เหมือนเดิมมาสันดานอะเยอะแยะในสังคมเนี่ย นะครับเอาเอาแชทมาเปิดมาโพสต์มาอะไรคนพวกนี้ไม่ไหว นะครับนักข่าวก็มีครับบางคนก็หักหลังเพื่อนไอตอนเขาไอตอนเขาเป็นอ่าอินฟลูเอนเซอร์มีของมีข่าวก็รักเขาแต่พอเขาจมเขาอย่างอย่างกรณีต้นอ้อเนี่ยเห็นเลยไอ้หารีบนำเสนอข่าวโพสต์ด่าเขาแม่งเช้าเย็นเช้าเย็นเลยด่าเขาเป็นโจรไปเลยอ่ะต้นอ้อ ทั้งทั้งที่ทุกคนเนี่ยแม่งมีทั้งด้านมืดด้านสว่าง ไม่ว่าใครนะไม่ต้องอะไรมากดูนายกทักษิณหรือพี่เหลี่ยมที่น่ารักของผมพี่เหลี่ยมเนี่ยตอนก่อนเนี่ยผมก็สรรเสริญเยินยอเนี่ยเก่งๆตอนหลังแกก็เจอแต่คดีทุจริตศาลจำคุกจำคุกอะไรไป นะแกก็หนีคดีกลับมาก็แกบอกว่าผมกลับมาแล้ว <coughs> ผมกลับมาแล้วคนก็ยังไม่รักแกเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะรักน้อยลงไปเพราะเสื้อแดงอาจจะเบาลงเพราะอะไรเพราะแกบอกว่าแกจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้เสื้อแดงแต่ตอนหลังแกก็ไปตบัดสัตว์ นะพรรคของแกก็ดันไปจับมือกับพวกคณะยึดอำนาจ นะเสื้อแดงเขาก็ถอยห่างเอ้าวันก่อนพี่เหลี่ยมไม่พูดแบบนี้วันนี้พี่เหลี่ยมผิดไปคนก็ออกมาด่าทอนะแต่ถามว่าทุกคนแม่งมีด้านมืดด้านสว่าง นะนะครับเพราะฉะนั้นต้นอ้อแม่งก็เหมือนกันเนี่ยด้านมืดก็มีด้านสว่างมีอะไรแม่งทำผิดพลาดกันแล้วไปแต่แม่งต้องเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะ มีคนบางคนที่เป็นเพื่อนฝูงมันหักหลังเอาเรื่องเอาราวไปแฉไปร่วมมืออย่างนั้นอย่างนี้สื่อแม่งก็ตีข่าวเล่นซะยับ นะคนคนที่หักหลังเพื่อนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนไหนแล้วแต่นะผมเป็นคนที่ไม่คบ เพราะผมเนี่ยเป็นอ่าเป็นคนที่รักเพื่อนเพื่อนเลวเพื่อนชั่ว นะก็ไม่ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องมาเปิดโปงเปิดอะไรต่างก็ควรจะเป็นหน้าที่คนอื่น นะครับควรจะเป็นหน้าที่ของคนอื่นไม่ไม่ควรเป็นหน้าที่ของเรานี่คือนิสัยผมก็คือเป็นคนเอาพรรคเอาพวก นะครับชัดเจนนะเพราะฉะนั้นคดีของสวเกตกมลเนี่ยหรือสวนางฟ้าเนี่ยก็ปล่อยไปตามพยานหลักฐาน ใครคิดว่าตัวเองต้องใช้สิทธิ์อย่างไรก็ทำไปแต่ตอนนี้ก็มีคนทั้งไปแจ้งความทั้งอะไรก็ว่ากันไปร้องเรียนก็คือจัดกันให้เต็มที่ นะท่านสวเกตกมล ซึ่งได้คะแนนสูงสุดเจ็ดสิบเก้าคะแนนก็ต้องมีหน้าที่ต้องไปสู้คดีกันไปอันไหนผิดก็ติดคุกติดตารางกันไปเพิกถอนสิทธิ์โดนใบแดงหรืออะไรก็ว่าไปแต่ถ้าไม่ผิด นะก็ถึงเวลาที่เราจะเรียกอะไร เรียกร้องความยุติธรรมคืนมาแม่งเป็นสิทธิพื้นฐานตอนนี้แม่งก็เถียงกันไปสวเกตนะ ศาสตราจารย์ปลอมอะไรวะศาสตราจารย์ปลอม วุฒิปลอมด็อกเตอร์ปลอม ไม่ใช่มหาลัยซื้อวุฒิมาพูดภาษาอังกฤษอะไร ช่วงนี้ก็เถียงกันไปซัดกันไปให้เต็มที่ เดี๋ยวพอมันเข้าสู่กระบวนการของกกตเห็นว่ามีคนไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด นะว่าสวเกตทำให้เรียกอะไรวะทำให้ เอ่อคะแนนนิยมของตัวเองดีขึ้นคนก็คิดว่าเป็นศาสตราจารย์คนก็คิดว่าเป็นด็อกเตอร์เลยไปลงคะแนนให้ ก็จะเอาติดคุกติดตารางอะไรก็ตามก็ทำไปเลยครับใครมีหน้าที่อะไรทำให้เต็มที่เลยพอทำจนสุดเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติพิสูจน์ตัวเองได้ว่าไม่มีความผิด ใครที่ใส่ร้ายป้ายสีก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหาแจ้งความเท็จหมิ่นประมาทพรบคอม พี ดี พี เอ อะไรเยอะแยะแม่งก็จะตามมา เพราะฉะนั้นชีวิตนี้แม่งก็มีอยู่แค่นี้ นะมีอยู่แค่นี้เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญมันมีสองด้าน นะครับเหรียญมีสองด้านเสมอสวเกตทำผิดก็ติดคุกแต่ถ้าไม่ผิดใครใส่ร้ายไอ้คนใส่ร้ายก็ติดคุกเพราะอะไรการไปแจ้งความว่าสวเกตแจ้งความเท็จทำให้สำคัญสำคัญผิดในคะแนนนิยมเนี่ยมันก็มีโทษจำคุกเยอะอยู่นะ นะถ้าผิดเนี่ยโดนเพิกถอนสิทธิ์โดนใบแดงติดคุกติดตารางแต่สมมติมันไม่เป็นความจริง ไอ้คนแจ้งแม่งก็โทษหนักพอกันเราไปดูกฎหมายนะ แจ้งความเท็จว่าคนทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนี่โทษหนักอ่ะ เพราะฉะนั้นงานนี้แม่งได้เสียตายหาผมถึงบอกว่าเออถ้าใครมีหลักฐานนั่นก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับหมอเกตไปไปร้องกกตไปอะไรต่างตอนนี้ก็มาเริ่มมีคนไปร้องแล้ว ก็ว่ากันไปมันมีสองอย่างคือหนึ่งไปร้องแล้ว ปรากฏหมอเกตไม่ผิด อ่าคดีถึงที่สุดหมอเกตก็ไปไงเช็คบิลกลับเพราะคุณไปกลั่นแกล้งเขากับอีกกรณีหนึ่งถ้าหมอเกตหมอเกตผิดหมอเกตก็ติดคุกผมเลยบอกว่าคุณไม่ต้องไปนั่งออกทีวีหรอก นะไม่ต้องไปนั่งออกทีวีหรอกว่าวุฒิปลอมด็อกเตอร์ปลอมศาสตราจารย์ปลอมครับถ้าคุณแน่จริงแจ๋วจริงนะครับ คุณก็ไปเลยครับร้องเรียนเลยครับมีหน่วยงานอะไรบ้างนะอ่าอว ตำรวจ ดี เอส ไอ ปปงกกต อะไรก็แล้วแต่ ที่พวกคุณสามารถทำได้เพราะว่าการมานั่งออกทีวีเนี่ยมานั่งถกตั้งเถียงมันไม่มีกรรมการตัดสินเนี่ย นะครับเหมือนกับบิ๊กโจ๊กกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันเป็นเดือนเนี่ยยังไม่รู้เลยถึงวันนี้ใครแม่งผิดหรือถูก พอไปแจ้งความไปเข้ากระบวนการไม่ว่ากกตหรือตำรวจปุ๊บมันจะมีกรรมการแล้ว นะกรรมการจะจะชี้ว่ามีมูลไม่มีมูลถ้ามีมูลก็ส่งศาลไปศาลตัดสินมาเอาหมอเกตแพ้ก็ติดคุกนะไม่ได้เป็นสวแต่ถ้าชนะไอ้ใครคนไหนที่ไปให้การเท็จอะไรต่างแม่งก็ติดคุกชีวิตแม่งน่าสนใจตรงนี้จบไปเลยแล้วไม่ต้องมานั่งถกเถียง นะแล้วจะบอกว่าอะไรหมอเกตไปข่มขู่ฟ้องคนนั้นคนนี้อะไรไม่ใช่ครับเราจะฟ้องเฉพาะคนที่บิดเบือนใส่ร้ายในเรื่องที่เกินความจริงหรือไม่เป็นความจริงแค่นั้นแหละ อันนี้คือสิ่งที่หมอเกตบอกกับพี่เดแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาแฉเนี่ยแฉตามจริงตามหลักฐานเอกสารนะไม่ชี้นำสังคมไม่ทำตัวเป็นผู้พิพากษาตัดสินบางคนเป็นนัก นักวิชาการเนี่ยออกมาบอกหมอหมอเกตโดนใบแดงแจ้งความเท็จติดคุกติดตาราง มหาลัยปลอมอ่าวุฒิปลอมไอ้พวกนี้นะครับก็จะต้องติดคุกเพราะว่าอะไรเพราะคุณไม่ใช่ศาลมาตัดสินไม่ได้ นะแต่คุณจะตรวจสอบอะไรไม่มีนะครับเขาจะฟ้องเฉพาะคนที่บิดเบือนเท่านั้น นะ นะครับและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการเก็บรวบรวมหลักฐานเขายังไม่ได้ฟ้องใครเลยเพราะฉะนั้นใครอยากจะแสดงความคิดเห็นตรวจสอบ ท่านสวซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะก็เต็มที่เลยพี่เดบอกแล้วไงแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ต้องรับผิดชอบ นะครับถ้าอะไรมันเกินจากพยานหลักฐานเกินจริงเกินอะไรเนี่ยอันนี้ต้องรับผิดชอบนะนี่พี่เดให้ความรู้ทางกฎหมายตรงไปตรงมาเพราะทุกคดีนักการเมืองสวเกตไม่มีพี่เดเป็นทนายเขาก็ต้องไปจ้างคนอื่น นะครับ นะเขาก็ต้องไปจ้างคนอื่นทนายความในประเทศ แปดหมื่น คนเขาก็จ้าง นะแต่จะมีทนายหล่อเหมือนพี่เดขนาดนี้มีไหมล่ะไม่มีหรอกพี่เดนี่ก็นะเข้าใจนะเข้าใจชัดชัดเจนนะอันนี้คือเรื่องราวของหมอเกตนะแล้วก็ต้องขออภัยบรรดาสถานีโทรทัศน์หลายช่องที่เชิญพี่เดไปออกรายการนะ นะแล้วไปไม่ได้เยอะแยะมากมายตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงเมื่อกี้เนี่ยให้ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องหมอเกตเนี่ยผมขออนุญาตไม่ออกรายการ นะครับไม่อยากพูดอะไรมาก แล้วก็อยากพูดเฉพาะในช่องของผมเท่านั้นเนี่ยซึ่งผมก็มีช่องมีคนดูเยอะแยะมากมายมีคนติดตามตั้งสองล้านห้าผมก็ไม่ไม่ต้องการจะไปออกช่องไหนละก็อยากจะพูดแค่นี้เพราะว่า งานผมก็เยอะ ภาระต่างๆเยอะแล้วอยากไม่อยากไปเที่ยวไปโต้คารมกับคนนั้นคนนี้ไปไปนั่งโต้กับอ่านะคนนั้นคนนี้แล้วก็ทำให้คนนั้นคนนี้ก็กลายเป็นมีแสงขึ้นไปด้วยบางคนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีหมอเกตเลยเป็นใครมาจากไหนไม่รู้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบวุฒิปลอมวุฒิอะไรต่างๆซึ่งผมไม่อยากไปให้แสงกับคนพวกนี้เอาตรงๆเลย คือไม่อยากให้มันมีแสงอ่ะ คือคนพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีหมอเกตอ่ะและไม่ใช่หน่วยงานที่ไม่ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ ดี เอส ไอ ไม่ใช่กกตคือไม่มีหน้าที่อะไรแล้วเสร็จแล้วก็ไปนั่งในรายการ พอนั่งรายการก็วิพากษ์วิจารณ์คดีหมอเกตแล้วพอมีพี่เดปุ๊บเรตติ้งทีวีแม่งขึ้นเลยเพราะอะไรเพราะพี่เดเนี่ยเป็นทนายความของหมอเกตเพราะฉะนั้นพี่เดก็เลยไม่อยากไปไม่อยากไปทำให้เขามีเรตติ้งอะไรขึ้นมานะไม่อยากนะแล้วก็อยากผมต้องไปนั่งโต้เถียงกับ ใครก็ไม่รู้ นะครับ เอ่อนะ who is เอ่อเอ่อนะครับเขาเป็นใครก็ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีเลยแล้วผมต้องไปนั่งโต้กับเขา แต่เขาก็จะมีแสงขึ้นมาเลยเนี่ยสังเกตนักข่าวมาถามว่าคนนั้นคนนี้อะไรต่างผมบอกผมไม่รู้จักเขาเป็นใคร คือไม่อยากให้เขามีแสงขึ้นมาบางคนก็มาอะไรต่ออะไรเต็มเลยมาพูดพาดพิงผมนะนักข่าวถามจะตอบโต้คนนี้ยังไงเขาเป็นใคร นะ หลักของอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเราเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงถ้าเราไปพูดถึงใครแม่งก็ดัง ผมพูดถึงนายกนายกก็ดังพูดนายขอนายขอก็ดังเราหลีกเลี่ยงในการที่สนทนากับบุคคลนั้นแม้กระทั่งนักมวยแชมป์โลกคนดังๆเนี่ยของฝรั่งหรือของของที่ไหนทั่วโลกเนี่ยเขาจะบอกเลยเฮ้ยเอ่อไม่ใช่ว่าคุณจะมาชกกับผมได้นะผมแชมป์โลก เพราะฉะนั้นคุณเป็นใครโนเนมเนี่ยเราจะไม่ไม่สนทนาไม่พูดถึง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนถามคนนั้นคนนี้ก็ด่าอาจารย์นะว่าอาจารย์ปล่อยแม่งเถอะช่างแม่งเถอะ นะแบบที่คุณทักษิณบอกอะช่างแม่งมันช่างแม่งมันช่างแม่งมันนะครับคือเราเนี่ยเป็นคนดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราจะไม่พูดถึงพวกที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องคดี และอย่าไปเพิ่มราคาให้มันดัง